บอลยังอยู่ในการเข้าของ Liverpool นะครับ โชต้าไหลเข้ามาตรงกลางกาเฟนแบกล็อกแล้วออกไปทางด้านซ้ายดิโก้โชต้ากระชากหนีมาโชต้าเปิดด้วยซ้ายมาหน้าประตูแล้วโหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0นะครับอีบูโกนาเต้นะครับ Liverpool ปลดล็อกแล้วครับจากการกระชากขึ้นไปเปิดสุดเส้นหลังของดิโก้โชต้าแล้วก็เป็นโกนาเต้อีกแล้วครับท่านนะครับ หลังจากที่หม่งให้ทีมนะครับในเกมบุกไปชนะมิลาน 3-1 ลูกนั้นเป็นลูก 1-1 วันนี้หม่งให้ทีมขึ้นนำ Wolves 1-0นะครับ ได้ประตูขึ้นนำในช่วงทดเวลานาทีที่2นะครับ Wolves 0 Liverpool 1นะครับจากอีบูโกนาเต้นะครับจบครึ่งแรกครับ Liverpool นะครับก็บุกไปนำ Wolves 1-0นะครับจากลูกหม่งของ อีบูโกนาเต้นะครับเลี้ยงลุยแหวกมาสวยครับแก้เพสสวยครับเลยมีน่า เลี้ยงกินตัวมาได้มาเล่นกับ ปาดุสกุนย่าแทงทะลุช่องครับ ซาลาเส้นแต่ว่า Liverpool ยังมาช่วยกันอ้าวบังไม่ดีครับโกนาเต้ขึ้นกลับมายิงลูกนี้ฟอบและซ้ำเรียบร้อยครับ1-1โกนาเต้จากพระเอกกลายเป็นผู้ร้ายเลยครับแล้วก็โดน Wolves ลงโทษโดยรายการเอ็ดนูรี่ครับโอ้โห บอลไม่มีอะไรเลยนะครับบังได้แล้วนะครับร็อบโบมาบล็อกจังหวะที่จะยิงของ ซาลาเซนและโกนาเต้บังจะให้อาริซงเล่นอาริซงก็นึกว่า โกนาเต้จะเล่นนะครับกลายว่าซาลาเซนก็เลยฉกเอาบอลมาได้นะครับแล้วก็ไหลยัดเข้ากลางแล้วก็จบด้วยการยิงของเอ็ดนูรี่ 1-1 แล้วครับ งานเข้าเลยครับ Liverpool นะครับ เวอร์จิลฟันได รับโงโหไม่ขึ้นอ้าว Wolves เตะปั๊มและจังหวะนี้ Liverpool สวนนะครับซาร่าหลุดเดียวขึ้นมาได้โอ้โหซาร่า จ่ายบอลลูกนี้ต้องใช้คำว่าทุเรศมากครับซาร่าเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีเคอร์ติโจนวิ่งรอที่จะไปยิงซาร่าจ่ายเบาๆครับจ่ายให้กองหลัง Wolves ตัดไปได้ดื้อๆแล้วตอนนี้ Wolves เอาบอลขึ้นมาบุกครับ โอ้โหซาร่าลูกเมื่อสักครู่พิถีพิถันนี้ 3-1 ไปแล้วนะครับ โอ้โห เพื่อนนี่สายหัวครับต้องมาป้องกันต่อครับ Liverpool ขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ Wolves ให้ออกไปด้านข้างครับมาด้วยกุนย่าลากกี้เข้ามาในกรอบเขตโทษตวัดมาโอ้โหซาร่ามาช่วยเกมรับครับตัดได้ไปที่เทรนต์ไหลขึ้นมาที่ซาร่าโดนของแถมเข้าไปจากมาโดเลมีน่านะครับ คือลูกจ่ายของโมซาร่าเมื่อสักครู่นะครับผม เอาจริงผมก็รับไม่ได้นะ จ่ายอะไรเนี่ยจ่ายเบาหวิวเลยนะครับจ่ายแรงๆจ่ายขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยยังไงคือที่โจนก็วิ่งไปทันนะครับ ได้เดี่ยวเลยนะครับ